คุณลุงคนนึงเขารู้สึกว่าชีวิตเขาสั้นมากจริงๆไปตรวจเจอมาว่ากำลังจะเป็นโรคร้ายหมอบอกว่าอยู่ได้อีกไม่นานเพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เหลืออยู่อยากทำอะไรก็ทำอยากกินอะไรก็กินคุณลุงก็เลยจัดงานให้กับตัวเองไม่ใช่งานศพแต่เป็นงานทำบุญให้กับคนตายก็คือทำบุญให้ตัวเองแล้วตัวเองก็เป็นเจ้าภาพในการจัดงานด้วยค่ะ งานทำบุญ100 วันอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับคนตายโดยคนที่ตายเนี่ยชื่อพ่อเขียวประเกาทันหรือว่าลุงเขียวแล้วคนจัดงานก็คือคุณพ่อเขียวประเกาทันคนเดียวกันนั่นแหละคุณผู้ชมเป็นชาวบ้านในพื้นที่บ้านหนองโคลนหมู่8ตำบลสะทองอำเภอหนองหงของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะลุงเขียวเนี่ยบอกว่าอยากเป็นเจ้าภาพตอนที่ยังอยู่เนี่ยอยากถวายด้วยมือตัวเองเนี่ยอยากยกข้าวประเคนฟังพระสวดกับพนมมือเองไม่ต้องมีสัปเหร่อมาพนมมือให้ถวายก็ถวายด้วยตัวเองลุงเขียวเนี่ยแกบอกว่าแกเป็นตับแข็งมาปีหนึ่งแล้วค่ะแล้วหมอเนี่ยนัดให้ไปเจาะน้ำเอาน้ำในตับออกแต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะหายอ่ะมันไม่มีวี่แววว่าจะหายเลยอ่ะจนเมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมาค่ะมีคุณหมอเนี่ยบอกกับลุงเขียวว่าโรคเนี่ยระยะสุดท้ายแล้วนะถ้าเกิดว่าลุงอยากกินอะไรอ่ะลุงก็กินนะอยากทำอะไรก็ทำนะแต่เขียวก็เลยตัดสินใจเลยว่างั้นขอจัดงานบุญก็แล้วกันอยากรู้เหมือนกันสมมุติว่าถ้าตายอ่ะไม่รู้ไงตอนเป็นเนี่ยก็เลยรู้ว่าใครจะมาร่วมงานไว้อะไรให้บ้าง
ผมถามหมอว่าคุณหมอ ที่ผมมารักษาตัวที่ผมมาเอามาเจาะน้ำออกเนี่ยประมาณ มันก็ จะเป็นปีแล้วผม แล้วมันมีผมอยู่ขั้นไหน คุณหมอเขาบอกว่า ตาเอ้ยมันขั้นสุดท้ายแล้วตา มันหายคงหายยาก อยากอะไรก็กินไปได้เลยนะตาเพราะว่ามันไม่มีทางรักษาหายแล้วล่ะ หมอใหญ่เขาพูด พยาบาลก็มาปลอบใจว่า ตา ขั้นสุดท้ายมันก็ไม่ได้อยู่ก็อยู่ได้นานเหมือนกันละตาก็ มันไม่ได้ว่าตายเลยหรอกตาอย่าตกใจขนาดคือไปตัดสินใจจัดการทำบุญให้ตัวเอง เพื่อจะเพื่อนฝูงจะได้มาร่วมงานจะได้รู้ว่า เพื่อนเราคนไหนมาบ้างไม่มาบ้าง
ส่วนทางด้านลูกสาวบอกว่าคุณพ่อจัดเองทุกอย่างเลยค่ะตั้งแต่แจกการ์ดจองร้านนิมนต์พระทำทุกอย่างเองหมดเลยก็เลยคิดว่าคุณพ่อได้เห็นด้วยตาตัวเองแล้วแหละว่าคนที่รักแล้วก็อยากมาร่วมงานกับพ่อมีมากแค่ไหนค่ะ
แกก็ทำเองแจกซองเอง ทำทุกอย่างเองเหมือนที่แกอยากจะทำแล้วก็ดูเพื่อนๆแกว่าใครมาบ้างเราก็คิดว่าบางทีการที่เราได้ถวายเอง อาจจะเป็นบุญจริงๆที่แกได้ทำแต่ถ้าเกิดหลังความตายเราไม่รู้ที่เราทำไปแกจะได้รับไหมมันก็เป็นสิ่งที่ดีที่ แกทำแล้วแกได้แน่ๆคือแกได้แน่ๆ
หลังจากนี้น่าจะไม่มีอะไรติดค้างในใจของลุงเขียวแล้วนะคะ